อืม นี่ แข็งขันแบบเสียงดังหน้าแดงเนี่ยแรงเนี่ยออกหน่อยสิเพคะว่าที่พระชายาไปเหมือนไร้ซึ่งเรี่ยวแรงทั้งๆที่ตอนอยู่ป่าอยู่ดงน่ะ ก็หาบน้ำหักฟืนเก็บผักเก็บหญ้าพอมาอยู่ในเวียงวังเข้าหน่อยทำท่าทำทางเหมือนไม่คุ้นเคยกับงานหนัก
ข้าขอพักหน่อยเถอะ
เห็นจะไม่ได้หรอกเพคะ แหมเพราะว่ามีรับสั่งให้เข้มงวดกวดขันเรื่องอาหารการกินเนี่ยนี่ทำท่าทำทางไร้ซึ่งเรี่ยวแรงอุ้ยแสดงว่าไม่ได้กินข้าวกินน้ำละมั้ง ข้าจะไปจัดเตรียมเครื่องเสวยจะได้ให้เจ้าพนักงานน่ะเชิญไปที่ตำหนักพระมเหสี
เสวยอีกนะเพคะเจ้าพี่
เออ จระเข้ตัวนั้นอีกแล้ว ดูมันเชื่องผิดวิสัยจระเข้นะพระเจ้าค่ะ
องค์ชายเพคะ
แตงอ่อน แตงอ่อน เจ้าทารุณแตงอ่อน โขกสับนางราวกับทาสเป็นถึงคุณเท้า รับราชการในห้องเครื่อง จนหัวงอกเป็นสองสี เจ้าถึงไร้ความเมตตา บังคับพระชายาของข้าให้อดข้าวอดน้ำ นำคุณเท้าหม้อทอง ไปลงหวาย
ที่หม่อมฉันทำลงไปอ่ะก็เพราะ สนองพระราชสวนีพระมเหสีเพคะ
เสด็จแม่
เจ้าหญิง แตงอ่อน มิ่งสมรโสภาลาวัน งามพักดังเพ็ญจันทร์ สิริผ่องพัน ทั่วสรรพา